ก็เลย เราก็มีพื้นที่ทำมาหากินอยู่นะ อย่างเช่นนาอย่างเช่นไร่อย่างเงี้ยค่ะมีสวนเราก็ เรามาทำสวนดีกว่า ก็เลยลองทำดู ทำไปทำมาก็โอเคอยู่นะก็รายรับกับไปทำงานกรุงเทพมันก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยวันละ400มาทำอยู่นี่ก็เกินนะบางวันก็เกินอะไรอย่างเงี้ย
รายรับนี่ที่ทำผักสวนครัวตรงนี้เดือนหนึ่งพี่รัญจวนตกอยู่ที่เดือนเท่าไหร่ครับ
ถ้าเดือนหนึ่งถ้าเราปลูกเยอะเนาะ ถ้าเราปลูกเยอะจริงๆอ่ะ เกือบ 30,000 กว่านะ
เดือนหนึ่ง30,000 กว่า
ใช่ค่ะ
โอ้โห
สวัสดีค่ะเนียงกมเขมรสระเสรเสรนวะเนียงรันจวนนะคะนี้มาอยู่ที่แปลงผักเนียงรันจวนนะครับบ้านตะเคียนตำบลสวายอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์ค่ะ นี่คือแปลงคะน้าแล้วก็แปลงผักรวมนะคะ วันนี้ เรามาชมสวนคะน้านะคะคะน้านี้อยู่ที่21วัน นี่สวยมากเลย
ครับผม
คะน้าอยู่ที่21วันก็พร้อมที่จะออกเดินทางไปเที่ยวตลาดแล้ว
ครับผม พี่รัญจวนปลูกผัก สวนครัวตัวนี้มานานหรือยังครับ
มาอยู่9 ปีแล้วค่ะตรงนี้
อยู่ตรงนี้
ใช่อยู่ตรงนี้9 ปีแล้ว
ครับผมคิดยังไงถึงมาปลูกผักเป็นเกษตรกรที่ปลูกผักขายครับ
ก็ เป็นเกษตรตั้งนานแล้วเนาะตั้งแต่รุ่นปู่รุ่นย่าตอนเด็กๆก็ชอบปลูกอะค่ะมีพื้นที่เล็กๆแถวบ้านก็จะปลูก
ครับ
แล้วทีนี้ก็จะมีโครงการขุดบ่อน้ำเป็นบ่อใหญ่เขาก็มาถมที่ตรงนี้แล้วก็เขาก็จะจัดสรรแจกชาวบ้านคนละล็อกสองล็อกอะไรอย่างเงี้ยค่ะมาปลูกก็เลยชอบในการปลูกด้วยก็เลยมาปลูก
ครับผม
แต่ก่อนก็ปลูกเล่นๆอย่างนั้นแหละค่ะเพราะว่าไม่ค่อยมีน้ำก็หาบน้ำมาจากข้างล่างแล้วก็มารดข้างบน เล่นๆแล้วก็ปลูกไปปลูกก็สวยดีนะดินที่นี่เพราะว่ามันเป็นดินเหนียวเป็นดินเหนียวดำแล้วก็สวยมากค่ะ
ครับผม
ก็ปลูกเล่นๆไปเล่นๆมาทีละแปลงสองแปลงอย่างเงี้ยค่ะ ก็ แต่ทุกวันนี้ก็เยอะแล้ว <laughs> แต่ก็เยอะมากๆเลยเป็นไร่
ครับแล้วเมื่อก่อนเคยทำงานที่แถวเมืองแถวอะไรไหมครับ
แต่ก่อนก็ทำงานนะคะ ก็จัดฉากพวกงานแต่งทำดอกไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเย็บชุดเย็บอะไร ค่ะอยู่แถวในจังหวัดสุรินทร์นะคะแถวกรุงเทพด้วยแต่ก่อนก็ทำงานโรงงานนั่นแหละ
ครับ อ๋อ ครับผม
ก็ตัดสินใจก็อยากมาอยู่บ้านเพราะว่า ครอบครัวเรามีคนน้อยประชาคนน้อยอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเรามีพี่น้องแค่2 คนอย่างเงี้ยไม่มีใครอยู่บ้านก็เลย เราก็มีพื้นที่ทำมาหากินอยู่นะอย่างเช่นนาอย่างเช่นไร่อย่างเงี้ยค่ะมีสวนเราก็ เรามาทำสวนดีกว่าก็เลยลองทำดู ทำไปทำมาก็โอเคอยู่นะก็รายรับกับไปทำงานกรุงเทพมันก็เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยวันละ400มาทำอยู่นี่ก็เกินนะบางวันก็เกินอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเรามีผักเยอะเราก็ได้เยอะ
ครับผม
มันอยู่ที่ความขยันของเราด้วย
ตอนนี้มีปลูกผักอะไรบ้างครับ
ตอนนี้ก็จะมีคะน้าแล้วก็กวางตุ้งผักกาดเขียวต้นหอมผักชีค่ะ
ผสมผสานเลย
ผสมผสานก่อนเลยค่ะช่วงนี้เพราะว่าเราก็ปลูกมาทั้งปีถ้าเป็นฤดูร้อนเราก็จะเปลี่ยนเป็นผักอีกอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม อ๋อปลูกหมุนเวียนไปเลยใช่ไหมครับ
หมุนเวียนหมุนเวียนค่ะ
อ๋อพอเข้าฤดูหนาวเราก็จะปลูกผักเป็นฤดูกาลเขา
ใช่ใช่ ใช่ค่ะอันนี้เราถ้าผักก็จะเป็น พวกกันยาตุลา ใช่จะผัก
อืม
ก็จะเป็นกันยาตุลา
ครับผม ครับผมก่อนหน้านั้นที่เราปลูกนี่เราเคยคิดไหมครับว่าจะเอาไปขายที่ไหน
เคยคิดอยู่ว่าเอาไปขายที่ไหน ขนาด4-5 เพลงยังขายไม่ออกอะไรอย่างเงี้ยเราแต่ก่อนเราก็ขี่รถขายจักรยานขายขี่มอไซค์ขายอย่างเงี้ยค่ะก็ขายยากแต่พอ หลังๆมาก็จะมีเฟซมีไลน์มีอะไรเข้ามาอย่างเงี้ยเราก็ ทำไปทำมาก็ search ไป search เล่นไปเล่นมาอย่างเงี้ยก็มีคนเขาบอกว่าเออเนี่ยไปอะไรนะขายออนไลน์อะไรอย่างงี้นะก็เลยถ่าย เล่นๆถ่ายไปถ่ายมาก็ขายผักขายอะไรได้ ก็เป็นแบบสื่อแต่ทุกวันนี้เราก็ดังด้วยเนาะมันก็โอเคเลยทีนี้
อืม มีกำลังใจด้วย
บุมใช่มีกำลังใจ
ครับผม
จากเล็กๆน้อยๆก็เป็นใหญ่เลยทีนี้คิดการใหญ่
อืมคิดการใหญ่เลย
<laughs> ใจกว้างเลยทีนี้ก็ปลูกเต็มที่เลยทีนี้
ครับผมเอาตอนนี้เวลาเดี๋ยวนี้เนี่ยเราปลูกแล้วคือ เราขายให้ใครขายที่ไหนครับเดี๋ยวนี้
ตอนนี้เราไม่ต้องเดินขายแล้วค่ะสบายแล้วทุกวันนี้มีหน้าที่ผลิตอย่างเดียว
ครับ
ก็จะมีแม่ค้ามารับเลย
ปลูกอย่างเดียว
ปลูกอย่างเดียวเขาตัดเองช่างเองเลยค่ะตรงนี้
อ๋อเรามีหน้าที่ปลูก
ใช่มีหน้าที่ปลูกนอกจากว่าชาวบ้านเขาจะมาหา10 20อย่างเงี้ยเราก็ตัดให้
อืม อืม
ใช่ค่ะ เราไม่ได้ปลูกให้แต่แม่ค้าใครมาซื้อนิดๆหน่อยๆขายปลีกขายนี่ก็เราก็ขายหมด
ครับ
ใช่ค่ะ
อ๋อ ครับก็คือตอนนี้คือว่าเป็นรายได้หลักของ พี่รันจวนเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ค่ะเป็นรายได้หลักเลยคือตื่นเช้ามาเราได้รับเลย แล้วก็ไปทำงานอย่างอื่นได้อีก
อืม ครับผมเราเห็นว่าเอาไปออกงานของจังหวัดโน่นไปนู่นไปนี่ไป เรามีเวลาตรงไหนมาทำเกษตรตรงนี้ครับ
ไปค่ะ เวลาทำเกษตรคือเราไม่ต้องทำทั้งวันหรอกค่ะเกษตรคือเวลาว่าง ใช่ไม่ต้องเต็มที่กับมันเท่าไหร่หรอก เกษตรคือเวลาว่างว่างสักชั่วโมง2 ชั่วโมงก็ได้เราไม่ต้องไปสนใจมันหรอกเพราะถ้าเราทำดินสวยแล้วเรามีปุ๋ยใส่สวยแล้วเราไม่ต้องไปใส่ใจอะไรกันนักหนาเราก็แบบ มาเช้าเช้ามาเย็นเย็นมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราไปทำงานอย่างอื่นได้อีกเยอะอันนี้คือ
อืม
เวลาว่างนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างนี้นะ
ครับผมเราไม่ได้จำเป็นว่าต้องทำทั้งวันใช่ไหมครับ
ใช่ไม่จำเป็นหรอกการเกษตรอะค่ะ
ครับอืมแล้ว รายรับนี่ที่ทำผักสวนครัวตรงนี้เดือนหนึ่งพี่รันจวนตกอยู่ที่เดือนเท่าไหร่ครับ
ถ้าเดือนหนึ่งถ้าเราปลูกเยอะเนาะ ถ้าเราปลูกเยอะจริงๆอะ เกือบ30,000กว่านะ
เดือนหนึ่ง30,000กว่า
ใช่ค่ะ
โอ้โหนี่คือแค่ทำปลูกผัก
วัน
ขนาดนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะในแต่ละ
ปลูกอย่างเดียวรดน้ำ
ปลูก ปลูก
เก็บก็ไม่ต้องเก็บ
ปลูกรดน้ำใช่ตื่นเช้ามารดน้ำหรือว่าถ้าเราไม่นี่ก็เราสปริงเกอร์เนาะมันก็ง่ายกว่าเปิดใส่เลยก็ง่ายกว่า
อืม ครับ โอ้
ใช่ครับไม่ต้องเดินรถถ้าเราปลูกเยอะเนาะ
ครับ อืม
มันก็ประหยัดเวลาเราบ้าง
ครับผม
อย่างนี้
เห็นว่าตรงนี้เป็นผักอินทรีย์ด้วย
ใช่ครับเป็นผักอินทรีย์
ครับผม
100%ค่ะ
ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับเป็น
โอ้
ปลอดสารพิษ100%
ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่คือการทำเกษตรแบบพี่ลันจวนเนาะ
ก็งานชาวบ้านงานโอ้งานเยอะอะค่ะเราต้องไปช่วยใช่ค่ะ
งานเยอะ ครับ
เราไม่ต้องจำเป็นว่ามาอยู่ทั้งวันมาอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราใช้เวลาเราแค่2 ชั่วโมงอะ2 ชั่วโมงมันก็ได้งานเยอะถ้าเราทำจริงๆ
อืม
ใช่ในถางหญ้าดูแลดูแลแค่แป๊บเดียวเอง
ครับผม
เราไม่ต้องไปดูแล บางคนอะไปดูแลทั้งวันแต่ก็ไม่สวย
ครับ
ใช่ค่ะอันนี้เราดูแลแค่นิดๆเอาใจใส่
อืม ครับผม
ใช่ค่ะใจแลกใจไม่ต้องเยอะหรอกชั่วโมงเดียว
ครับ
5 นาทีก็ได้มันอยู่ที่ใจอะไรอย่างเงี้ยถ้าเอาใจปลูกก็โอเคค่ะ
อืม ครับการทำเกษตรนี่คือต้องขยัน
ใช่ ใช่ต้องขยัน
ขยันตื่นเช้า
ใช่ค่ะ
เพราะว่าเราจะได้มีเวลาไปทำอย่างอื่นใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะต้อง
อืม
ตอนเอยนอนเร็วแล้วก็ต้องตื่นเช้าด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
ไปเว้นกลับมาก็ต้องมีเวลามาทำเกษตร
ใช่ต้องมีเวลาด้วยต้องมีเวลา
ครับผม
ถ้าเราทำอยู่ตรงนี้แล้วเราต้องมีเวลาด้วย ใช่ค่ะ
อืมครับ
งานบางทีเราก็ต้องมีหยุดบ้าง
ครับ
ใช่ค่ะแล้วก็เอางานเราบ้างไม่ต้องเอางานเขามากต้องเอางานเราด้วย
อืม ครับผมครับพี่ลันจวนครับท้ายนี้นะครับให้แง่คิดกับเกษตรกรที่อยากมีรายได้เหมือนพี่ลันจวน เราต้องทำยังไงครับพี่ลันจวนครับ
อยากมีรายได้เหรอคุณต้องกับ ถ้าไม่มีพื้นที่ล่ะทำยังไงเนาะถ้าไม่มีพื้นที่เราก็หาพื้นที่น้อยๆเพราะว่าประหยัดการใช้จ่ายในครอบครัวเราด้วยแล้วก็
ลองปลูกไว้ลองปลูกไว้กินเองก่อน
คือ ใช่ลองปลูกไว้กินเองก่อนอย่าพึ่งมากอะไรประมาณนี้อันนี้ก็คือ
ครับ ครับ อืม
ถ้ารันจวนอย่างนี้เขามีพื้นที่เยอะเนาะเขาก็ต้องปลูกเยอะอะไรอย่างนี้นะแต่บางคนก็พูดไปอย่างนี้แต่ว่าเราก็ประหยัดไอ้การอะไรนะรายจ่ายในครอบครัว
ครับ อืม ครับ
นิดๆหน่อยๆก็ได้ปลูกกินเองก็ไม่ต้องมากหรอกค่ะแค่ ต้นสองต้นก็ได้อย่างเช่นคะน้าหนึ่งกระถาง ต้นหอมหนึ่งกระถางแค่นี้ก็พอค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะแล้วก็ใส่ใจไปด้วย
ใส่ใจไปด้วยเนาะ
บางคนใช่บางคนก็ปลูกแล้วก็ทิ้งก็ไม่ได้หรอกค่ะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
โอเค
ช่องทางการติดต่อสำหรับใครที่สนใจอยากมาเที่ยวสวนลันจวนหรือติดต่องานอีเวนต์
ได้ค่ะก็
นะครับ
พิมพ์ไปใน Facebook เลยค่ะเนียงกระมุมคเมสโรสเรสเรนนะคะหรือว่าใน
ครับผม
TikTok ก็เนียงคเมนะคะแล้วก็
อืม
พิมพ์ไปก็จะเจอเลยค่ะเนียงคเมสโรสเรสเรน ไม่ว่าจะ YouTube ไม่ว่าจะที่ไหนก็ได้ไอที่ TikTok ที่ Facebook แล้วก็เบอร์โทรติดต่อ
ครับ ครับผม
ก็ในเฟซเลยค่ะติดต่อมาได้ค่ะโทรมาทางเฟซ
อืม อยากออกเดทออกอะไรก็สามารถ
ออกเดทออกอะไรใช่ค่ะได้หมดเลย
นัดได้เนาะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่ลันจวนมากๆครับผมครับ
จ้า จ้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ